นี้ก็อยากมี เขาเขากำลังดมเมียเขานั้นอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยได้ไหม
ได้ ตายหมดอ่ะ น่ะ กินแล้ว
โอ้
โปรตีน กินผีเสื้อ
สลัดเอาไหมดีม
ไม่เอาก็ได้ไม่เอาหรอก
น้องกินผีเสื้อ
เฮ้ย ดูดิดูดิมันคาบอยู่
โอ๊ย
เล่นอ่ะมันเล่น
อุ้ยมันเล่นอืม
อ่า ไอ้เหี้ย
กินยัง
จะกินก็กินนะ
เล่นเฉยๆ พอเล่นจนตายแล้วก็กินหน่อย
กินหน่อยเดียว
แล้วว่าแมงวันในบ้านอะนางจัดเรียบหมดเลยนะ
แล้วหนูหมดไหมตั้งแต่มีแมวเนี่ย
หนูจับได้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวคล้ายๆหนูสองสามตัวแล้ว
ปกติถ้าหนูมันได้กลิ่นแมวมันก็จะหนีแล้วนะ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวยำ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  กินเข้าไปเลยโปรตีนดี
เอากินจริงๆกินหมดแล้ว